คนที่เขาดีกับเรา เราก็อย่าเพิ่งไปรักเขา เพราะถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่ดีกับเรา เราอาจจะเป็นทุกข์ ส่วนคนที่เขาไม่ได้ทำดีกับเรา ก็อย่าเพิ่งไปเกลียดเขา เพราะสักวันหนึ่งเราอาจจะต้องได้พึ่งพาอาศัยเขา ยกตัวอย่างเช่น คนที่ดีกับเรา มันไม่ผิดถ้าเราจะรักเขา เพราะว่าเขาทำดีกับเรา แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่ได้ทำดีกับเราแล้ว เราก็คิดเสียว่า ก่อนหน้าที่เราจะมาเจอเขา เขาก็ไม่เคยทำดีกับเรามาก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจให้เป็นกลาง คิดเสียว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งเขาได้เข้ามาในชีวิตเรา แล้วทำดีกับเรา มันก็ไม่ผิดที่เราจะรักเขา ถ้าหากวันหนึ่งเขาไม่ดีกับเราแล้ว เราก็ไม่ต้องไปเกลียดเขา อย่างนี้เขาเรียกว่าใจเป็นกลาง แต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้ทำดีกับเรา เราก็อย่าเพิ่งไปเกลียดเขา เพราะสักวันหนึ่งเราอาจจะต้องได้พึ่งพาอาศัยเขา ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนร่วมงานบางคนเกลียดกัน เพราะแค่มองหน้ากันก็ไม่ถูกชะตากัน แต่พอวันหนึ่งมีความเดือดร้อนมีความจำเป็น ไม่เราก็เขาอาจจะได้พึ่งพาอาศัยกัน เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราอาจจะยังไม่เคยทำความดีต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เกลียดใคร ใจเราก็จะไม่เป็นทุกข์ เราทำใจให้เป็นกลาง เราอย่าเพิ่งไปเกลียดใคร การที่เขาไม่ได้ทำดีกับเรา ไม่ได้แปลว่าเขาคนนั้นไม่ได้เป็นคนดี เพียงแต่ว่าช่วงระยะเวลานั้น เรากับเขายังไม่ได้สร้างความดีต่อกัน ส่วนคนที่เข้ามาในชีวิตเราแล้ว เราบอกว่าเฮ้ยคนนี้ดีกับเราจังเลย เรารักเขาจัง แต่พอวันหนึ่งเขาเฉยชา เขาไม่ได้ทำดีกับเราอีกต่อไป เราก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดเขา เพราะจะทำให้ใจของเราเป็นทุกข์เปล่าๆ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ นั่นแปลว่าใจของเราเป็นกลาง เราก็จะไม่เป็นทุกข์ ความทุกข์นั้นก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา